สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะอามื้อนี้เป็นวันที่
สามสิบครับ
สามสิบนะคะสามสิบมกราจวนจอมอไก่ มื้อวันที่สามสิบเอ็ด มื้ออื่น แม่ครูก็สิจัดพิธีรำถวายที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะ หลังจากรำเสร็จแล้วจากวัดป่าบ้านมืดสิมารำถวายอยู่หอปู่
ครับผม
หอปู่ชีพขาวนี่ล่ะค่ะ
อ่าสองต่อ
ค่ะรำสองต่อพอวันที่หนึ่งแม่ครูติดธุระติดงานนะคะ
ครับผม
อยู่อำนาจเจริญ เพราะว่าก็ มันทางระยะไกลนะคะ ก็คือเฮาเฮ็ดพิธีคือเก่า ยามมื้อเช้าก็
ครับผม
นาคน้อยก็จัดดอกไม้ผลไม้เก้าอย่างบักพร้าวเก้าหน่วยบักกล้วยเก้าหวีผลไม้เก้าอย่าง ก็ได้ขึ้นหาปู่คือเก่า พวกอยู่ว่ามาจัดแตงโมยิ้มอยากมาก็มามา
ค่ะ
อันจุดธูปขอปู่ ก็ได้นางรำก็ เบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิว่างบ่เนาะค่ะคันแม่ครูบ่อยู่ เพราะว่าเฮาเฮารำถวายไว้แล้วเนาะค่ะวัน
ครับผม
วันมื้ออื่นนี่รำจากพุ่นแล้วก็มารำนี่ มารำอยู่นี่เรียบร้อย รับแขกเรียบร้อยแม่ครูก็สิอัดคลิปเสียงปู่ให้ฟังนะคะ
ครับ
มื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ดก็สิได้ฟังเสียงปู่ก็คือสิแม่น แม่นบ่แม่นเฮาก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะเฮา
ครับผม
มีเวลาคำนวณแล้วก็มีเวลาว่าโอ้ปู่บอกเฮาได้มีเวลาได้เบิ่งจังซี่นะ
แมน
คันวันที่หนึ่งมันจ่อเกินเฮาเลยบ่ได้ ตีความหมายปู่เว้า
ครับผม
บัดนี้ก็ปู่เลาก็สิเว้าความเก่าเลานั่นล่ะ จังจังรอฟังหันหันมีแรงผลักดันคันมีปู่เฮาก็มีความหวังเนาะ
ครับ
เว้าง่ายๆปู่เว้าหยังมันก็คือจังซี่นะเว้าเว้าหยังก็ได้เฮ็ดแต่สำหรับปู่เลายืนยันอยู่เดะเดี๋ยวนี้ยิ้มเลาว่าจั่งซี้ล่ะเดือนกุมภา จั่งใดก็ได้ฉลองสิบเก้าอิหยังก่อนเจดีย์สิบเก้ายอด
สิบ กี่ดีสิบเก้าย้อน
เออจั่งใดก็ได้ฉลองพ่อสิให้ฉลองเดือนกุมภานี่แหมพ่อให้ฉลองเดือนกุมภานี่เลาว่าแต่คำความเก่า
อืม เดือนกุมภา
เดือนกุมภานี่คำว่าฉลอง เจดีย์ก็มีอย่างเดียวก็คือยอดสิบเก้าแม่นบ่
ครับผม
ความสูงก็สิบเก้า ความสูงอยู่ที่สิบเก้าเมตรว่าติ
เจดีสิบสิบเก้าเมตร
อืม แม่นปู่เลาเว้าลำไรคำนี้ล่ะสิบเก้าหนึ่งศูนย์เก้าหมู่นั่นล่ะ ค่ะจั่งใดก็เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งคำเว้าคำจาปู่เนาะ
ฉลองเดือนกุมภา
เออเดือนกุมภาจั่งใดพ่อก็สิให้ฉลองเนี่ย
เราจะให้โชคด้วยครับตีกันเฮาบ่
ก็เลยว่ามันมันบ่มีเงินเด้ปู่มีพ่อสิให้พ่อสิให้เลายืนยันแต่คำนี้แหมยิ้ม
<laughs>
แต่ว่า
อืม
เออพ่อสิให้
เดือน เดือนกุมภามียี่สิบแปดมื้อ แต่ว่าสองแปดแปดสองไปตรงกับบ้านเลข
เออ
ที่หอได้ไหม
เออแม่นอีหลีเดะเนาะเฮาก็สิว่าแต่อันนั้นก็
ค่ะ
กันไว้เด้อเก้า เอ่อแปดสองเก้า แปดสองเก้าแม่นบ่แปดสองข้างหน้าเนาะ
ครับผม
หอ ว่าวังขึ้นหออัน หอพักนั่นไหมค่ะ
ครับ
แปด สองเก้า รถพอสมคิดก็ไปเฉี่ยวเขาหน่อยนึง
ค่ะ
<laughs> เขาจอดซื่อๆเลยบ่แม่นว่าเขาขับ มันมันทางแคบนะคะน้อยเดียวแต่เป็นเขียดนะคะคือแม่นปู่เลาสิซุกใส่ว่านี่ล่ะนี่ล่ะรถเขาเรียกรถเขาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่แตงโมหนึ่ง
ลางเที่ย ปู่ให้โชค
อืม
หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เรียกรถคันนี้ก็เก้าสองหกเก้านะคะ
ครับผม
โอ้สองเก้าสองหกเก้าว่าสัญญา เก้าหกสองเก้าหกสองเก้า
<laughs> เก้าหกสองเก้า
<laughs> แต่ก็มีเก้าหกนำเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งนะคะให้เป็นแนวทาง สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ของเสี่ยจวนบ่ทันมา
ครับ
มื้ออื่นจั่งสิถามนะคะ
อ้าวเมื่อวานนี้ เอฟ ซี มาจากไสครับแม่ครู
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นมาเพิ่นมาเป็นตัวแทนเพิ่นมาจากร้อยเอ็ด
อ๋อ
อันน้องสาวเพิ่นอยู่อยู่คูเวต
โอ้ครับผม
เพิ่นเลยฝากทำบุญ
ออกไปมีครอบครัวอยู่คูเวต
แม่นแล้วก็เพิ่นก็เลยเพิ่นติดตามปู่ตลอดว่าซั่น
อืม ครับผม
เพิ่นติดตามทางช่องยิ้มช่องแตงโมนั่นล่ะของเอกหมู่นั่นล่ะ
ครับ
ก็คือเพิ่นก็เลยถวายน้ำมื้อวานรถหนึ่ง
อื
ถวายน้ำพร้อมกับ
ม
ผลหมากรากไม้นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะพร้อมกับโปรยทานนะคะโปรยทานได้รับแล้วค่ะ
อื ม
มื้อเช้าก็คุยกันในกลุ่มแล้วล่ะแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญมาคือหยัง อันนี้ได้บุญใหญ่บุญหนัก ถวายหิน
ค่ะ
อ๋อครับ
<laughs> ก็เลยบุญใหญ่บุญหนัก
<laughs>
ถวายหินวัดป่าบ้านเมิดบ่
ค่ะ
แม่นถวายหินถวายดินรถละ
ครับ
หกร้อยบาท
หกร้อยบาทครับผม
แม่ครูก็สั่งไปแล้วเดี๋ยวนี้จักจักแล้วไปบ่ฮื้อบ่ทันแล้วก็บ่ทันออกไปเบิ่งนะคะให้พระ
อืม
พงเดชกับพระ มงคลชัยเพิ่นเบิ่งท่า
ครับผม
ค่ะจักหน่อยยิ้มว่างก็สิออกไปแล้วที่กับแตงโม
ครับ
มีเวลาไปบ่ล่ะ
แต่ว่าปู่ว่าปู่ไปก่อนแล้ว
เออปู่ไปก่อนสิบ่ทันว่าซั่นเลาว่าอิหยังก็สิบเจ็ดแตงโม
<chuckles>
ค่ะปู่ว่าพ่อสิไปก่อนซั่นสิบเจ็ดว่าซั่นนะ
ว่า
อืม
<laughs> สิไปว่าสิบเจ็ดแหม
อ่า
ค่ะ
เออไปก่อนเด้อว่าซั่น ฟ้าวหลายฟ้าวหลายว่าซั่นจักว่าอิหยังหมู่สิบเจ็ดแม่ครูก็จำบ่ได้
ครับก็ เอฟ ซีถือว่าก็
ดวงอืม
ดีใจเนาะครับเพราะว่าได้โชคบ่ได้โชคเพิ่นก็ถวายมาคือเก่าครับผม
ค่ะ ค่ะแม่นเพิ่นเฮ็ดอันนี้คือเฮ็ดด้วยใจ
ครับผม
เพราะว่าเราบ่ได้เรี่ยไรบ่ได้ตั้งว่าต้องถวายเท่านั้นเท่านี้
ครับผม
อันนี้แม่ครูเว้าให้ฟังเว้าว่าแม่ครูสิกำลังสิเท คันคันได้โชคได้ลาภเพิ่นอธิษฐานเพิ่นก็ร่วมบุญมาจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
แม่ครูก็สั่งแล้วเนาะค่ะสั่งหินเรียบร้อย ถ้าคันหินมันมันได้สมควรแล้วแม่ครูก็สิเท เอาซีแพคมาลง
โอ้ครับ
เพราะว่าเพื่อว่าหาปู่ให้จัดอีหลีเดือนกุมภามันสิบ่มีสถานที่หั้นนะ
อื
เพราะเพิ่นหินมันก็ต้องการหลายอยู่ดอกเพราะว่ามันมันมันบุบหลายหม้องอยู่
ม ครับ มันเป็นรูปเป็นสาร
เออทางทางหม้องแดดนรกเห็นบ่
ครับ
สิเทไปหมดเนี่ยสิเทแต่ว่าต้องเอาดินเอาหินใส่ก่อน
เท่ ครับผม
เราก็ต้องเท
ต้องให้มันสูงกว่าถนนนะแม่ครู
แม่นต้องได้มันน้ำสิท่วม
ครับ
เฮ็ดให้เวลา เอฟ ซี มาย่างได้ง่ายบ่ติดขี้ตมจั่งซี้นะ
แม่นครับ
บ่ไปตกตม ให้ว่าขาดหลายอย่างอยู่แต่ว่าแม่ครูก็สิทยอยเฮ็ดนะคะ
ครับ ครับก็
เฮ็ดเทื่อเดียวมันก็บ่ได้เพราะว่างบเราก็บ่ถึง
แม่นครับ
นี่ล่ะมันหลายอย่างมันต้อง ใช้เงินเนาะอันใดก็ใช้เงินนี่ล่ะก็เลยขอเบิกบุญปู่มื้อนี้ล่ะปู่ก็เลยบอกว่าอยากได้ก็เอาไปโลดสิบเจ็ด
ครับ
สิบหก สิบเก้า
สิบเจ็ด สิบหก
เออ
สิบเก้า
แม่นกับอันเก้าหกนี่อั่นกุณวราว่าปู่มื้อแลงขอไปเที่ยวอั่นสองฝั่งโขงแหน่นะ
อืม
<laughs> ตั้งบัดนี้ปู่เลยว่าคันจั่งซั้นก็เก้าสิบหกไปโลด
ครับ
เก้าสิบหกไปโลดเราเลยว่าเก้าสิบหกหรือว่าเก้าหกสิบหกไปจั่งซั้น
ค่ะ
ผู้ว่าแต่สิให้เดือนกุมภากุมภาระวังสิบสี่กุมภาได้นะแม่ครู
ล่ะ <laughs> สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นี่ว่าติ <laughs> ว่าสิโอ
เออ เอ้
ยกุมภากุมภาอย่าไปว่าเถอะเด้อปู่บ่มักหลายตัวนี่อย่าว่าเด็ดขาดอืม
อ เออ แต่อย่างว่าแต่อย่างว่าโอ้ผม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 อย่างเด็ก
บ่มักหลายตัวอื่น เสียเก็บมันก็สิห่วงอีกแล้ว <laughs> ค่ะก็บอกบุญไว้นะคะเพราะว่าแล้วก็สำหรับบุญวันวันวันที่สิบห้ากลางเว้นนะคะบุญเดือนสามวัดป่าบ้านมืดเทือน
ครับผม
แม่ครูก็สิเอาหมอลำแม่ครูล่ะไปซอยลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์
อันนี้ โอ้บุญทั้งวัดเนาะครับผม
เออ เฮ็ดเอาบุญมาแล้วบัดนี้ปู่เลาก็แล้วก็เฮาก็เฮาก็เว้าบ่ได้ล่ะเนาะว่าสิสฉลองได้บ่ได้เพราะว่าเฮาบ่รู้จักว่าเฮาสิถูกบ่ถูก
ครับ แมน
เฮาสิได้บ่ได้แต่ว่าความหมายปู่จั่งใดก็ได้ฉลองเดือนกุมภานี่ล่ะ
ครับ ครับ
ฉลองเจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดเดือนกุมภานี่ล่ะเลาว่าจั่งซี้แหมจั่งใดก็ฉลองก็เลยก็เลยรับปากปู่คันได้อีหลีวันที่หนึ่งอีหลีคันได้ฉลองแท้หั้นเนาะแต่ว่าเฮาก็จั่งหามื้อเอาเนาะ
ครับผม
หามื้อว่าง มื้อว่างบัดนี้มื้อว่างหมอร้องหมอลำนักดนตอกดนตรีเวทีเครื่องเสียงบัดนี้มันต้องถอยลงมาหลังจากยี่สิบเด้ลงมา
ครับ
แต่ว่ายี่สิบขึ้นบ่ว่าง
อื
ยี่สิบแม่ครูก็บ่ว่างยี่สิบเอ็ดก็บ่ว่างคือกัน
ม ครับ
ยี่สิบแปดก็บ่ว่างเพราะมันมียี่สิบแปดมื้อเดือนกุมภาน่ะ
อืม ครับผม
วันที่แรกแม่ครูว่าวันที่ยี่สิบเก้าเอาจั่งใดมันบ่มียี่สิบเก้าเดือนกุมภา ยี่สิบแปดมื้อนะคะ
ครับยี่สิบแปดมือ
เออมียี่สิบแปดนั่นล่ะอันแม่นเอาก็สิได้จัดด่วนคันคันแม่นปู่ให้อีหลีก็คือสิได้จัดด่วนถอยลงมานะคะหลังวันที่ยี่สิบลงมาจั่งสิได้การติดงานเพราะว่ามันบ่ได้จัดมื้อเดียวพร้อมสามคืนพู้นเดะ
ครับ สามคืนซ้อน
อย่าว่าเด้อเดือนบุญเดือนสามโฮมกันเลยบัดนี้
<laughs>
ก็เริ่มหันถึงอีหลีก็สิบ่ได้จัดตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกติแม่นบ่
อืมครับผม
สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกแล้วโฮมใส่กันเลย
ครับ
ก็สิมีชุดใหญ่หมอลำนะคะแม่ครูคาดคะเนไว้แล้วก็มีมื้อแรก
ครับ
บวชชีพราหมณ์จั่งซี้
เอฟ ซี ก็อธิษฐานช่วยกันครับผม
เออขอให้ได้สู่ผู้สู่คนคันคันเฮาบ่ได้มันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
อืม แม่น
ของหมู่นี้มันใช้งบมันใช้เงินหลายคือว่าล่ะ
ครับ
จะได้ก็อธิษฐานนำกันสำหรับเลขมื้อนี้นะคะปู่ให้ไปหยิบไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นี่อันคุณแม่เลามาแต่หนองวัวซอหรือมาแต่ไสบุปู่ก็ให้เก้าศูนย์นี่ล่ะ
อ๋อ มื้อเช้านี่บ่ครับมาจาก
บางแม่นบ่ค่ะ
กุดจับครับอำเภอกุดจับ
มาจากกุดจับแม่นบ่
ครับ
ปู่ก็ว่าอ้าวพ่อเสียไปลงทุนคนละเก้าสิบ เก้าสิบเนาะ
อ๋อ คนละเก้าสิบ
เก้าสิบแต่บอกแตงโมว่าเก้าสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์บัดนี้แหละเก้าสิบร้อยแล้วว่า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
รู้จักบ่แตงโม เก้าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม คือเมื่ออันเมื่อเมื่อปู่บอกกันแตงโมเอาอันเอาเอาน้ำยิ้มเอาลงเอาทุนน้ำยิ้มนั่นแหละสิบหกอ่ะออกเบิดมือเบิดเป็นออกตลอด
เออ คือออกโพดออกเกินเนาะ
ค่ะหนึ่งศูนย์หก
ออกทั้งสามตัว
เออ มื้อมื้อนี้เราก็เว้าเว้าเว้าเน้นเน้นตัวใดแตงโมเว้าเน้นเน้น
เน้นๆก็
แม่นแม่นแม่นสิบเก้าบ่ฮึสิบฮึฮึเก้าศูนย์นะเออสิบเก้าเก้าศูนย์เนี่ยเนาะ
เก้าศูนย์ค่ะสิบเก้าเก้าศูนย์
เออสิบเก้าเก้าศูนย์
แล้วก็ให้กุลเวลาก็เก้าสิบหก
เออเก้าสิบหกเก้าหนึ่งหกหมู่นั่นล่ะเก้า
อืม
แต่ว่าปู่
หกหมู่นั่นล่ะเนาะ
ปู่บอกว่าแม่ครูสั่งหินสิบรถ พอเที่ยวสิบเจ็ด
โอ้เออจำได้แล้วว่าเราไปยังสิสิฟ้าวไปก่อนว่าซั่นแล้วว่า
รถก่อนค่ะ ค่ะ
สิฟ้าวไปก่อนแม่ครูสั่งสั่งหินสิบรถแต่ว่าพอ
อื ม
เดี๋ยวนี้อั่นปู่ลีเรานับได้แล้วสิบเจ็ดระวังสิ
ค่ะ
อืม
พอพ่อสิฟ้าวไปก่อนว่าซั่น
ค่ะ ตอนนี้
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์ก็อย่าลืมเด้อหอปู่ลี
ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์มื้อนี้สำคัญเด้
ครับผม
อาจังซั่นก็บอกบุญเพิ่นแค่นี้เนาะเยี่ยมมื้ออื่นติดตามเด้อค่ะเด้อฟังเสียงปู่
ครับผม ครับ
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนสุขๆมันๆค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดีนะครับช่วงวันที่สามสิบนะครับมื้อนี้นะครับแม่ครู่นะครับกับอ่าแจ้งข่าวนะครับอ่าข่าวบุญนะครับ เพราะว่าบุญอื่นก็ถือว่าเป็นบุญเด้
ค่ะ
ครับบุญก็คือร่ำถวายอ่าเพราะว่าตาม อ่า ที่อัน ครับอ่าสวัสดี เอฟ ซี นะครับอ่าทุกๆท่านครับก็มีฟังเสียงเพลงแม่ครู่ไปนำเนาะครับเพราะว่าอยู่ข้างๆบ้านมันมีเสียงเพลง ครับแต่ว่าก็ติดลิขสิทธิ์ครับก็เปิดเพลงแม่ครู่ฟังไปนำ ครับอ่าแม่ครู่บอกบุญนะครับบอกบุญ ครับมื้ออื่นก็คือเป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับร่ำถวาย ครับร่ำถวายอยู่ วัดป่าบ้านมืดครับหรือว่าวัดภูเททองครับผมอ่าร่ำถวายอยู่นั้นเสร็จแล้วนะครับแม่ครู่ก็จะนำพาลูกศิษย์นะครับมาร่ำ ถวายอยู่หอหอปู่ชีปะขาวครับที่ตรงนี้แหละครับหอเก้าเก้าแปดนี่แหละ ครับผมอ่าเพราะว่าวันที่ อ่าหนึ่งนะครับหนึ่งกุมภาแม่ครู่พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับติดอ่าคิวล่ำนะครับอยู่ทั้งจังหวัดอุบลนะครับอำเภอยังเกาะ ครับ
ทางอำนาจเจริญ
อ่าทั้งอำเภอจะนะอ่าอำนาจเจริญนะครับแต่ว่าจังหวัดอุบลราชธานีแฟนเพลงนะครับหรือว่าแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ลูกหลานปู่ตานะครับก็รอติดตามเลยนะครับเด้อครับเพราะว่าช่วงกลางคืนนะครับวันที่หนึ่งนะครับแม่ครู่เพิ่นสีกับอาจารย์สมจิตเพิ่นสีไปแสดงอยู่ทางอำนาจเจริญอ่าทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแม่ครู่ก็เลยนำพาลูกศิษย์นะครับล่ำมือเดียวจบคือ ครับอยู่วัดป่าบ้านมืดอ่าเสร็จแล้วก็เขามาล่ำอยู่อ่าทั้ง หอปูชีพขาวนะครับบ้านเลขที่หอปูก็คือเก้าเก้าแปดนะครับอ่ะเก้าแปดก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าอ่าแม่คู่นะครับหรือว่าปูตานะครับให้โชคอ่าอ่าคุณศาสตร์สุดท้ายเพิ่นสินำรถตู้มาถวายนะครับวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับแต่ว่าให้อ่าคุณศาสตร์สุดท้ายนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพสรองอ่าไฟประดับแม่แตงโม
ค่ะ
ไฟยิบยับยิบยับประดับไปมันสวยงามอ่ะ
ค่ะ
ครับคันอ่าค่าไฟก็คือเก้าสิบแปดบาท
ค่ะ
เก้าสิบแปดก็มาตรงกับหัวปูชีพขาวเด้
ค่ะ
ครับเก้าสิบแปดเนาะครับแล้วก็ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี่อยู่แตงโม
ค่ะ
ค่ากับข้าวอ่ามื้อนี้นะครับอ่าตำไทยตำลาวหรือว่าค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับอ่าเริ่มตั้งแต่บัดนี้ละปูโดดปูโดดลงหอไปก่อนแล้วสั่งจองแล้ว
ค่ะ ค่ะไปหอปูรีพุ่นนี่
ครับผม ไปหอปูรีบ่ไปบ่ได้ฮิตรถหินมามาซ้ำมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่า
ปูอาจจะให้โชค
ครับผู้อาจจะให้โชคก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าอ่าถามอ่าที่จอยเบิ่งแล้วมาลำจอยเบิ่งแล้วมาลำจอยไปเบิ่งก่อน
ค่ะ
นะครับอ่ารถหินเพิ่นนัดคิวผิดตามที่จริงแอดยิมว่าสิไปถ่ายทอดสด
ค่ะ
แล้วก็ไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งที่เพิ่นร่วมบุญหินมา
ค่ะ
ครับผู้ใดสิร่วมเหี่ยหินเทวัดพื้นแดนนรกอีหยังแน่เพราะว่ามันเป็นรูปลายเนาะครับเพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำมันท่วมครับคันแม่ครูเพิ่นได้โชคเพิ่นก็สิเทพื้นคอนกรีตเบิดพุ่นละนะครับเฮ็ดให้มันสวยงามนะครับ
ค่ะก็ตามกำลัง
เออ
ตามกำลังเขาเนาะยิ้มเนาะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ต้องตามกำลังก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดได้โชคว่ามันเป็นค่ากับข้าวกับน้ำแน่อ่ากาสีร่วมบุญค่าหินกะทักมาทางแม่ครู่ทักมาทางไอ้ยิ้มทักมาทางแตงโมก็ได้ครับเพราะว่ารถหนึ่งก็หกร้อยบาทนะครับอ่าสำหรับรถหินไอ้หินรถหนึ่ง
ค่ะ ค่ะสำหรับ S เอฟ ซี ท่านใดบ่มีก็สาธุเอานำกันก็ได้ค่ะ
สาธุอ่าสาธุเอากันหรือว่าอ่าสะสมมาทั้งไอ้นี่ก็ได้สะสมมาทั้งช่องก็ได้แบบว่า
ค่ะ
อ่ารวบอ่าคือเขาเฮ็ดมานั่นละ
ค่ะ
อ่าคันผู้ใดสิถวายเป็นรถก็ค่อยแจ้งมาแค่นึงก็สิจดให้อ่าแล้วสิแจ้งส่งรายชื่อให้ปู่ตาให้เนาะกับแม่ครู่ให้ครับผมสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับค่ากับข้าวกับน้ำปู่ตาให้แม่ครู่มีโชคครับเก้าสิบนี่
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นว่า
ค่ะ
อ่าเก้าสิบนี่เก้าสิบนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าครับผมแล้วก็ค่ากับข้าวมื้อนี้เก้าศูนย์ เก้าหก หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ
ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์นี่เพราะว่าปู่ตาแล้วว่าจะเราจะไปหอปูรีจังซี่นะยิ้ม
โอ้สิไปหาไปหอปูรี
ค่ะแม่ครูก็เลยบอกว่าให้ระวังเก้าเจ็ดศูนย์
ครับผม อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็แม่ครู่ครับสั่งหินอ่าแม่ครู่สั่งหินสิบรถนะครับเนาะแต่ว่าปูรีนับได้สิบเจ็ดรถ
ค่ะ
อ่าครับผมค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้นะครับเด้อ
ค่ะ
ครับกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆมื้ออื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามโค้งสุดท้ายเพราะว่าจะเป็นอยู่หอปูรีอยู่วัดปูเททอง
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามาอยู่หอปูชีพขาวเก้าเก้าแปดหรือว่าบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบครับอ่าแม่ครู่เฮาสิเมื่อยเติบอยู่เด้เทิงอยู่พุ่นเทิงอยู่พี่เนาะเทิงพร้อมกับนางลำอ่าผู้ใดได้โชคมื้อนี้ครับสิให้ติปนางลำหรือว่าติปทางแม่ครู่อ่าก็อธิษฐานเอานะครับเพราะว่ามันลำอยู่สองหม่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าครับอยู่เทิงวัดป่าบ้านเมือดเทิงอยู่พี่
ค่ะ
อ่าครับผมก็ให้ เอฟ ซี ตั้งจิตอธิษฐานเราหรือว่าจะได้หิน
ค่ะ
อ่าซอยหินแม่ครู่เฮาหรือว่าปู่ตาเฮาครับก็อธิษฐานเอา
ค่ะ เพราะว่าจะซอยอันใดค่ะก็เป็นบุญเนาะค่ะเป็นบุญค่ะให้ทิปนางรำก็เป็นบุญได้ยิ้มค่ะ
ครับ ครับเป็นบุญด้วยกันครับเป็นบุญ เป็นเป็นบุญครับเพราะว่าส่วนสิแต่งตัวแต่งหยังแล้วเด้ครับเครื่องประดับประดากันหลายครับเฮาก็อธิษฐานเอาอ่าเฮาอธิษฐานว่าโอ้ปู่อยากให้ได้ติ๊กน้ำล่ำลูกขอสำนันสำนีแน่
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับผมเฮาก็อธิษฐานเอาเด้อครับมื้ออื่นหรือว่ามื้อนี้ครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆกับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ